สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนกับครูนกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นวิดีโอในรูปแบบใหม่นะคะ หลังจากที่คุณครูนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองบอกว่าอยากเรียนวิธีไหนนะคะ แล้วก็อยากมีอะไรให้ปรับปรุงบ้างนะคะ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ตอบมาว่าอยากเรียนแบบวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ แต่อยากให้คุณครูเนี่ย เพิ่มการสอนนะคะ เป็นการ ขีดเขียนด้วยนะคะ หรือว่าจะมีการยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณครูก็จะได้ทดลองนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีการเรียนของพวกเรานะคะ ให้มันเข้ากับสิ่งที่หนูต้องการมากที่สุดนะคะ อย่างในเนื้อหาของพื้นฐานนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ ในส่วนของพื้นฐานนะ มันจะเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ การข้อมูลเนาะ ยังไม่มีคำนวณมากเท่าไหร่นะคะ อาจารย์ก็ จะมาอธิบายนะคะ พูดนะคะ แล้วก็มีการขีดเขียนนะคะ ให้นักเรียนฟังนะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนคอมเมนต์นะคะ หรือว่าขอกันเข้ามาเยอะมากก็คือการเลื่อนระยะเวลาการส่งงาน ซึ่งปกติเนี่ยอาจารย์จะให้หนูส่งก่อนสองทุ่มของทุกวันที่เรียนนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็เห็นว่าโอเค ถ้ามีหลายคนนะคะ บอกว่าอยากให้เพิ่มระยะเวลาการส่งนะคะ อาจารย์จะให้ส่งก่อนแปดโมงครึ่งของวันถัดไป นะคะ ให้ส่งก่อนแปดโมงครึ่งของวันถัดไป อย่างเช่น หนูเรียนกับอาจารย์วันจันทร์ งานที่ต้องส่งวันจันทร์เนี่ย หนูจะต้องส่งงานของวันจันทร์นะคะ หนูจะต้องส่งก่อนแปดโมงครึ่งของวันอังคาร นะคะ อาจารย์ยืดหยุ่นให้ถึงแปดโมงครึ่งของวันอังคารนะคะ ถ้าสมมติเรียนวันอังคารก็คือก่อนแปดโมงครึ่งของวันพุธ นะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้มีเวลามากขึ้นเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนกันเรื่อง ประเภทของข้อมูลนะคะ ซึ่งมันเป็นรายวิชาพื้นฐานนะคะ ซึ่งเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความหมายของสถิตินะคะ คำสำคัญในสถิตินะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ รวมทั้งแบบฝึกหัดเราก็ได้ทำกันไปแล้ว ตอนนี้นะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลย หนังสือเรียนของเรานะคะ หนูเปิดไปหน้าที่สิบหกนะ หน้าที่สิบหกนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ประเภทของข้อมูล ซึ่งการจำแนกประเภทของข้อมูลเนี่ย มันมีหลากหลายและก็เยอะมากนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมานำศึกษาเนี่ย มันแบ่งได้หลายอย่างอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ แต่อาจารย์เนี่ยจะเลือกที่สำคัญสำคัญนะคะ ตามหนังสือมาสามประเภท คือประเภทที่หนึ่งนะคะ การแบ่งข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ ประเภทที่สองนะคะ เป็นการแบ่งประเภทข้อมูลตามระยะเวลาที่จัดเก็บนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ การแบ่งข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลนะคะ เรามาดูอย่างแรกก่อนนะคะ อันแรกคือ การแบ่งข้อมูลนะคะตาม ประเภทของข้อมูลนะคะ ตามแหล่งที่มานะคะ แหล่งที่มาของข้อมูลอ่ะดูกันซิว่ามีอะไรนะคะ การแบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูลเนี่ยมันเป็นการแบ่งประเภทข้อมูลโดยคำนึงว่าผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลเอง หรือว่าไปนำข้อมูลของคนอื่นอะที่จะเก็บมาแล้วนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทแรกข้อมูลปฐมภูมิ ปฐมภูมิคือข้อมูลที่ผู้ใช้ดำเนินการเก็บรวบรวมจากเจ้าของข้อมูล หรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรงนะคะ ก็คือเหมือนเราเก็บเอง เราเก็บข้อมูลจากข้อจากแหล่งโดยตรงเลย จำง่ายๆปฐมเหมือนการเรียนอะเรียนประถมอะปฐมแปลว่าแรกนะคะ แปลว่าแรกเริ่มนะคะ ปฐมก็คืออันแรกเลย คือข้อมูลที่เราจัดเก็บเองเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อมูลความพึงพอใจในสินค้าที่เจ้าของสินค้าเก็บรวบรวมจากผู้ใช้สินค้านะคะ เป็นข้อมูลปฐมภูมิของเจ้าของสินค้า หรือยกตัวอย่างง่ายๆอีกอย่างหนึ่งที่ครูให้หนูทำแบบประเมินความพึงพอใจนะคะ ต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ที่ให้หนูตอบว่าหนูต้องการปรับเพิ่มอะไรบ้าง อันนั้นก็เป็นข้อมูลปฐมภูมิ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลเองเลยจากนักเรียนทุกคนนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลปฐมภูมิ แล้วข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลทุติยภูมิคืออะไรอ่ะข้อมูลทุติยภูมิคืออะไรดูซิ ปฐมคือแรกเริ่มใช่ไหม ข้อมูลทุติยภูมินะคะ หรือ secondary data เนี่ย คือข้อมูลที่ผู้ใช้เนี่ยไม่ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลจากเจ้าของเอง แต่ใช้ข้อมูลที่บุคคลอื่น หรือหน่วยงานอื่นเขาเก็บรวบรวมมา เหมือนเราไปใช้ข้อมูลของเขาที่เขาเก็บรวบรวมมาแล้วนั่นแหละ คือทุติยภูมินะคะ ตัวอย่างข้อมูลทุติยภูมิก็คือ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจัดเก็บข้อมูลนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วงไตรมาสหนึ่ง ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลปฐมภูมินะคะ ก็คือ ไอ้ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยไปเก็บมาเองเลย อันเนี้ยเป็นปฐมภูมิ ของสำนักตรวจคนเข้าเมืองแต่มันเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่จะนำผู้ที่จะนำข้อมูล อันเนี้ยมาวิจัยหรือมาศึกษา อย่างเช่นคุณครูบอกว่าคุณครูเนี่ยจะเอาข้อมูล นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย จาก จากไอ้คนตรวจคนเข้าเมือง ข้อมูลที่อาจารย์ได้มาเป็นข้อมูลทุติยภูมิ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เก็บรวบรวมเอง อาจารย์ไปนำข้อมูลของเขามานะคะ อันเนี้ยเรียกข้อมูลทุติยภูมินะคะ แล้วก็โรงเรียนจัดเก็บข้อมูลทะเบียนประวัติของนักเรียนนะคะ ตัวอย่างนี้ โรงเรียนจัดเก็บข้อมูลทะเบียนประวัติของนักเรียน ข้อมูลนี้เป็นปฐมภูมิ เพราะว่าโรงเรียนจัดเก็บเองใช่ไหม แต่ทีนี้ เมื่อรายเมื่อนักเมื่อโรงเรียนเนี่ยส่งรายงานไปเขตพื้นที่นะคะ ส่งไปต้นสังกัด ต้นสังกัดก็นำข้อมูลเนี้ยไปใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นนะคะ ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลทุติยภูมิของเขตพื้นที่ เพราะเขตพื้นที่ไม่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลเองนะคะ แต่โรงเรียนเป็นคนเก็บถูกไหมลูกใช้ข้อมูลของคนอื่นเขาเป็นข้อมูลทุติยภูมินะคะ ทีนี้ข้อดีของข้อมูลทุติยทุติยภูมิคืออะไร ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหม เราไม่ต้องอย่างเขตพื้นที่เนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาจัดเก็บเองนะคะ แล้วข้อข้อมูลที่รวบรวมมาแล้วเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการที่เราจะใช้ข้อมูลจากคนอื่นเนี่ย หรือข้อมูลที่คนอื่นรวบรวมมาเนี่ยเราก็ต้องดูว่าหน่วยงานนั้นน่ะน่าเชื่อถือไหม แล้วก็หน่วยแล้วก็ประเภทข้อมูลเนี่ยมันมัน มันถูกต้องตามที่เราต้องการไหม หรืออย่างเช่นข้อมูลที่หนูเอามาจาก หนูทำรายงานใช่ไหมหนูเอาข้อมูลมาจากคนอื่นเนี่ยเป็นข้อมูลทุติยภูมิถูกไหมคะ ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลจากคนอื่นมาเราก็ต้องดูว่าเอ้ยข้อมูลเนี้ยมันน่าเชื่อถือไหมแหล่งข้อมูลเนี้ยมัน ถูกต้องไหมนะคะ เป็นการนำข้อมูลคนอื่นมาเนี่ยคือทุติยภูมินะคะ มันจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังนะคะ อ่ะทีนี้เรารู้การแบ่งข้อมูล อันแรกไปแล้วนะคะ เรามาแบ่งประเภทข้อมูลตามระยะเวลาที่จัดเก็บ ตามระยะเวลาที่จัดเก็บคืออะไรนะคะ คือในการเก็บข้อมูลเนี่ยเราจะมีระยะเวลาใช่ไหม อย่างแรกนะคะ เราจะแบ่งข้อมูลอนุกรมเวลา ข้อมูลอนุกรมเวลานะคะ คืออะไร คือชุดข้อมูลที่เกิดขึ้นและจัดเก็บตามลำดับเวลาต่อเนื่องกันไปนะคะ อนุกรมเวลาก็คือต่อเนื่องกันไปนะคะ ข้อมูลอนุกรมเวลาเนี่ยสามารถแสดงการเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนไหวของข้อมูลที่สนใจเมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะคะ ข้อมูลประเภทนี้จึงเป็นประโยชน์สำหรับการทำวิจัยระยะยาวนะคะ เนื่องจากทำให้ผู้วิจัยเห็นแนวโน้มเรื่องนั้นได้ง่าย เช่นยอดขายสินค้าตั้งแต่เดือนมกรานะคะ จนถึงเดือนธันวา คือยอดขายสินค้าที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีการบันทึกไว้ว่าอ้าวเดือนมกราขายดีนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นช่วงปีใหม่แน่เลย แล้วก็พอไปถึงเดือนประมาณ กลางกลางปีเนี่ยเริ่มขายไม่ดีแล้วนะคะ เราก็สามารถนำข้อมูลชุดนี้ที่เป็นอนุกรมเวลา คือเวลาตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ยมาใช้ได้นะคะ ทีนี้ ข้อมูลตัดขวางคืออะไร คือข้อมูลที่บอกสถานะหรือสภาพของสิ่งที่สนใจณจุดหนึ่งของเวลา คือตัดขวางก็คือตัดเอามาแค่สิ่งที่เราสนใจนะคะ อย่างเช่นจำนวนประชากรของประเทศไทยนะคะ ในวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ โดยอาจแสดงเห็นว่ามีประชากรรวมทั้งสิ้นเนี่ย มีเท่าไหร่ มีกี่คน อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีกี่คน หนึ่งถึงห้า ปีกี่คน อายุสูงอายุกี่คนนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลแค่ช่วงเวลา เราเอาแค่ สิบสาม เมษายนเป็นข้อมูลตัดขวางนะคะ หรือรายงานผลการศึกษาเมื่อสิ้นภาคการศึกษาก็คือเอาข้อมูลแค่ช่วงตอนที่สิ้นภาคการศึกษา อันนี้เป็นข้อมูลตัดขวาง ส่วนข้อมูลอนุกรมเวลาคือข้อมูลที่ ต่อเนื่องกันนะคะอ่าแล้วอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างสุดท้าย การแบ่งประเภทข้อมูลตามลักษณะของข้อมูล ข้อมูลนะคะ ที่เราจะแบ่งตามลักษณะเนี่ย เราจะเราจะมีอยู่สองอย่างคือเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก ข้อมูลเชิงปริมาณกับข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เราต้องแยกให้ออกว่าเชิงปริมาณคืออะไร เชิงคุณภาพคืออะไร ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือข้อมูลที่ได้จากการวัดหรือการนับค่าโดยแสดงเป็นตัวเลขหรือปริมาณที่สามารถนำไปบวกลบคูณหารหรือเปรียบเทียบได้ จำง่ายๆนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณ ปริมาณอ่ะมันก็คือมีเลขใช่ไหมปริมาณเท่าไหร่ให้มันเกี่ยวข้องกับตัวเลขมีค่านะคะ ถ้ามันเป็นตัวเลขเราก็สามารถไปบวกไปลบไปคูณไปหารได้ หรือว่านำไปเปรียบเทียบได้ อันนี้คือข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ คือข้อมูลที่แสดงลักษณะประเภทสมบัติในเชิงคุณภาพ อย่างเช่น เพศชายเพศหญิง อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนสูงน้ำหนัก คือเราไม่สามารถนำตัวเลขนำมาบวกลบหรือคูณหารกันได้นะคะ เช่นอาชีพ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ความคิดเห็นนะคะ ความพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอใจมาก พอใจมากที่สุด มาเป็นคุณภาพ มันเป็น เออ มันไม่ได้เป็นตัวเลขอะมันเป็นข้อความ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างข้อมูลเชิงปริมาณกับข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ พอจะเข้าใจการแบ่งประเภทของข้อมูลนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เราจะแบ่งกันแค่สาม สามแบบใหญ่ๆเลย สามลักษณะใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือการแบ่งตามแหล่งที่มา ตามแหล่งที่มาคือประถมภูมิกับทุติยภูมินะคะ ตามระยะเวลาที่จัดเก็บก็คืออนุกรมเวลากับตัดขวางนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ การแบ่งตามลักษณะก็คือข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีการบ้านนะแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม นะคะทำข้อสามใหญ่ ข้อสามใหญ่เนี่ยทำทุกข้อเลยนะคะ ส่วนข้อสี่ใหญ่ทำเฉพาะข้อคู่นะคะ เขียนวันที่อย่าลืมสิ่งสำคัญคือการเขียนวันที่นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยส่งนะคะแนบไฟล์ส่งเหมือนเดิม ส่งได้ถึง แปดโมงครึ่งของวันถัดไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้หนูดูว่าเออหนูส่งงานมาเนี่ยอาจารย์ได้เช็คแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เช็คนะคะ ก็ให้หนูเนี่ยทักท้วงถามอาจารย์ในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ บางทีหนูเนี่ยไฟล์มาแล้วมันอาจจะไม่ขึ้น หรือส่งมาในไลน์กลุ่มเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้อ่านนะคะ หรือว่ามองไม่เห็นเช็คไม่ถูกอะไรเงี้ยหนูทักมาหาอาจารย์ได้เลยนะคะ สมุดหนังสือเก็บไว้ให้ดีมีค่าอย่างละห้าคะแนนเมื่อเราได้เปิดเรียนตามปกตินะ หรือว่าอาจารย์มีการนัดส่งงานเนี่ยสมุดนะคะห้าคะแนน หนังสือห้าคะแนนนะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยซักถามนะคะ ถามได้เลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ